ไม่รู้เข้าใจคำว่าไล่ด่านไหม <laughs> อยากไล่ก็ไล่เลย <laughs> มา เพจไหนอ่ะ อ๋อโอเคเพจใหญ่นะครับรอคนดูทั้งแปดล้านกว่าท่านก่อนนะครับสำหรับวันนี้วันนี้ เอฟ ซี SHALEECAR ของเรานะครับอยู่กับผมเซลต้าที่สาขาลิขิตชีวันนะวันนี้บอกเลยว่าทีมงานของเราเยอะมากๆไม่รู้มาทำไมกันแถวนี้นะครับอยู่กันเป็นสิบนะครับผมเพื่อลูกค้านะครับวันนี้มีลูกค้ามาดูอ่ะวันนี้ฝนตกถ้าเสียงไม่ค่อยได้ยินขออภัยไว้ด้วยนะครับพอดีว่าฝนตกหนักเลยได้ยินชัดใช่ไหม อ่ะเป็นไงเสียงโอเคได้นะครับมาเริ่มกันเลยวันนี้แคมเปญของเรานะครับเป็นรถ ชนเลยไหมล่ะ <laughs> อ่ะแคมเปญของเราวันนี้ทั้งสองคันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับสองคันนี้รถเข้าใหม่นะครับสีขาวทั้งคู่เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับและเป็นเก๋งไซส์เล็กตัว เอส ยู วี นะครับผมอ่ะเริ่มที่คะแนนก่อน อะไรอ่ะ
พี่บอกว่าชัดครับ
ชัดครับขอบคุณครับขอบคุณครับบอส หมายถึงเสียงฝนใช่ไหมชัดครับ นะครับอ่ะ อยู่ที่คันนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับ New In เข้าใหม่ครับลูกค้าคันนี้เป็น เอ็ม จี สาม นะครับ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ตัว Sunroof นะครับได้เป็นปี หกสิบ โมเดล สองพันสิบเจ็ด นะครับผมราคาค่าตัวไม่ต้องพูดถึงเพราะไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ราคาน้องถูกมากนะครับบอกเลยว่าแสนกว่าๆเท่านั้นเองลูกค้าสนอกสนใจเข้ามาดูได้มีมาไม่กี่คันนะสำหรับ เอ็ม จี สาม ตอนนี้มีสองคันคือสีขาวหนึ่งคันกับอีกคันน่าจะเป็นสีเหลืองจอดที่เทพปัญญานะครับอ่ะคันนี้เป็นโมเดล สิบเจ็ด นะครับผมเป็นไฟโคมฮาโลเจนอยู่ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับลูกค้ากระจังหน้าแบบเดิมนะตัวนี้แต่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับด้านหน้าของตัวนี้นะล้อแม็กนะครับเป็นสีเงินจาก เอ็ม จี เลยนะเป็นสี่รูนะครับผมพร้อมยางเลยคันนี้จะได้ชุด แต่งเป็นขาวดำนะครับผมแต่งให้เรียบร้อยเป็นดำด้านนะครับผม มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง detail ของตัวนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดสามจุดนะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังวะ ถ้ามีก็แปลกแล้วนะครับอ่ะตัวนี้มีก็นี่ไงก็มีก็แปลกแล้วก็มีจริงๆไงนะครับตัว X Sunroof นะสำหรับด้านหลังตัวนี้ อ่ะ ช่องเก็บของนะครับถึงจะเป็นรถไซส์เล็กแต่ว่า ภายในสามารถบอกมันพับเก็บได้นี่ใช่ไหม อยากรู้อ่าพับได้ไม่รู้ก็คือเห็นอะไรกดได้กดหมดแต่ตอนนี้ก็คือสัญชาตญาณอย่างเดียวไม่ได้มีความรู้หรอก <laughs> อ่ะสามารถพับเก็บได้นะครับสำหรับสำหรับเบาะโซนกลางเก็บของได้หมดเลยนะครับข้างหลังกว้างมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูโซนด้านในกันดีกว่าสำหรับ เอ็ม จี ตัวนี้ไป
โครงสร้างด้านหน้านะคะหรือว่าด้านใน
ด้านในด้านในครับแอดมินไม่ได้ใส่หูฟังนะครับจะไม่ค่อยได้ยินเซลล์นะครับผมอ่ะตัวนี้ด้านในเป็นเบาะหนังนะครับสีดำตัดกับสีส้มแบบนี้นะครับสีเหมือนสวงวัดนิดหนึ่งแต่ว่าก็สวยงามนะครับสำหรับตัวนี้ เอาหัวล้ออะไรอ่ะไปหัวล้อซะแล้วนะครับที่สำคัญตัวนี้ของโซนกลางนะครับมีหน้าจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยนะระบบแอร์เป็นแบบอ๋อใช้ปรับมืออยู่นะครับแบบเดิมทั่วไประบบเกียร์สไตล์ เอ็ม จี นะครับมีทั้ง manual และออโต้นะเปลี่ยนรอบกันเองจุกๆเลยไม่รู้ว่ากี่ speed ถ้า เอ็ม จี สาม คิดว่าน่าจะหก speed มั้ง อืมน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับลูกค้าสามารถปรับเล่นได้ตาม อัธยาศัยนะครับคันนี้ได้เป็นเบรกมือ manual นะครับพวงมาลัยมี multifunction มาให้แล้วนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลงนะครับผมอ่ะ กุญแจอยู่ไหน
พี่ตาพี่ตา
อ่ะเฮ้ยอย่าเป็นในพี่อาร์มสองสลูปไว้ที่หลัง รู้แหละว่ามันมีสลูปต้องพูดก่อนมันจะมีอยู่สองอย่างสลูปกับ paddle shift ที่มันจะพูดนะถ้ารถมันมีอ่ะมันเยอะมันอยากรู้แค่นี้แหละอ่ะคันนี้นะครับลูกค้าโมเดลปีสิบเจ็ดเลขไมล์เพียงแค่แสนนิดๆเท่านั้นเองนะแอดมินเห็นไหม อ่ะให้ลูกค้าดูไมล์หน่อยว่าคันนี้เรารับประกันไมล์แท้นะครับผม
ไม่เห็นอะไรเลย
เบอร์แล้วเกินนะไมล์แสนก็มาดูที่ชาลีคานะครับอ่ะตัวนี้สลูปนะครับ อ่ะมีสลูปให้นะครับเลือกเปิดได้เลยนะครับว่าอยากจะได้แบบไหนนะมีสลูปมีม่านให้นะครับถ้าไม่ใช้ก็ปิดนะครับอยากใช้ก็เปิดนะครับเปิดสลูปนะครับอย่าเปิดเซลล์นะครับผมอ่ะ ในส่วนของตัวนี้ก็ประมาณนี้แหละสำหรับออปชันของ เอ็ม จี สาม นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ลูกค้าสนอกสนใจอยากได้รถเก๋งราคาประหยัดใช้งานง่ายๆสามารถซื้อคนเดียวได้ค่างวดถูกๆผมแนะนำเลยครับสำหรับเจ้า เอ็ม จี คันนี้นะหนึ่งแสนเท่าไหร่แสนกว่าๆนะค่างวดก็อยู่ประมาณ สามสี่ พันป่ะ สนอกสนใจมาดูได้นะครับสำหรับตัวนี้โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด จัดได้เต็มแหละมั้งเต็มจัดได้สูงสุดเจ็ดปีอ่ะเพราะคันนี้เป็นรถปีใหม่นะครับสามารถเจ็บจัดได้เต็มเจ็ดปีเลยอ่ะมาอยู่ในส่วนของ รถเจ็ดที่นั่งกันบ้างนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ในส่วนของเขาเรียกว่า รถครอบครัวนะครับ แป๊บนึง อ่ะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ Honda บี อาร์ วี นะ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นโมเดลปีสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นกับเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าตัวนี้สวยงามมากๆได้เป็นสีขาวด้วยนะ ด้านหน้าเขาให้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับ Honda โลโก้แบบนี้มาเลยนะไฟเป็น อาร์ หลอดซีนอนนะครับและโคมฮาโลเจนมี daytime ให้ในตัวด้วยพร้อมไฟตัดหมอกนะครับมีให้ครบทุกไฟอ่ะเหลืออย่างเดียวไฟเทคนะครับถ้าอยากได้ก็ไปติดเอาเองนะสำหรับคันนี้ อ่ะโฉมข้างหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับไปดูด้านข้างกันบ้างสำหรับตัวนี้เป็นล้อแม็ก two-tone นะครับจากโรงงานเลยนะ พร้อมยางใหม่ๆเอี่ยมๆเลยสำหรับคันนี้นะด้านข้างก็มีอ่าเขาเรียกว่ากันรอยกันกันกระแทกตรงประตูให้ครบนะทุกจุดทั้งสี่บานเลยนะสำหรับตัวนี้อ่ะมาดูในส่วนด้านหลังมั่งนะครับ คันนี้ไม่มีเซนอ๋อมีเซ็นเซอร์มาให้นะมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับด้านท้ายแต่งมาให้เรียบร้อยสวยงามมากสำหรับคันนี้ อ่าเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูก่อนสำหรับรถครอบครัวคันนี้นะครับอ่าด้านหลังก็คลีนคลีนแบบนี้เลยเจ็ดที่นั่งของแท้นะเบาะสามารถพับเก็บได้ถ้าไม่ใช้นะครับลูกค้า สนอกสนใจลูกเล็กเด็กแดงมีเยอะนะคันนี้คุ้มมากๆค่างวดโอ้โหถูกมากอะราคาแค่สามแสนกว่าบาทลูกค้าคันนี้ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันก่อนดีกว่า อ่ะโคตรเอี่ยมนะครับเอี่ยมมากครับไม่เอี่ยมไม่ได้ครับเพราะเพิ่งขัดเสร็จเมื่อกี้นะครับก่อนไลฟ์นะด้านในจะเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นผ้าแบบนี้คล้ายๆกับเบาะของ Civic เลยแต่ Civic จะมีความทรงสปอร์ตกว่านี้นะแต่ว่าเบาะตัวนี้ได้เป็น manual นะครับสำหรับทั้ง ทุกโซนเลยเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับเดี๋ยวนั่งให้ดูนะส่วนในส่วนของโซนกลางนะครับผมได้เป็นหน้าจอ touch screen แหละใช่ไหมอยากรู้เหมือนกันขอลองดูหน่อยเดี๋ยวสตาร์ทให้นะครับอ่าเป็น push start ให้เรียบร้อยนะสำหรับคันนี้สวยงามมากอันนี้มันคือช่องวางกุญแจเหรอวะอยากรู้คือกูเห็นแบบ อ่ะเขาวางเออก็เท่นะเออก็เท่นะแจ๋วเลยนะครับระบบหน้าจอ
เออน่าจะใช่น่าจะใช่
touch screen นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี A เอ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ ยู เอ็กซ์ ครบนะครับในเรื่องของออปชันตัวนี้ระบบแอร์นะครับเป็นแบบกดมือให้เรียบร้อยไม่ใช่ออโต้นะอือหือสามารถเลือกปรับได้เลยแต่ว่าหน้าจอเป็นดิจิตอลให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้สามารถเลือกปรับได้นะครับช่องวางของมีให้นะที่จุดบุหรี่ช่องวางแก้วน้ำระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับผมเบรกมือ manual เหมือนเดิมสไตล์ บี อาร์ วี นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับเป็นสามก้านของตัว Honda เลยนะครับผมเรือนไมล์เป็นสีขาวนะครับด้านขวามือจะแสดงในส่วนของเลขไมล์นะครับและองศาด้านนอกเป็นดิจิตอลให้เรียบร้อยนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าออปชันด้านหน้าก็มีประมาณนี้แหละ อือสำหรับรถครอบครัวก็ไม่ได้หวือหวาคือเน้นใช้งานนะครับลูกค้าแต่ได้ push start มาให้เรียบร้อยไปดูโซนกลางกันบ้างดีกว่าโซนหลังนะครับ อย่างที่บอกว่าภายในเนี่ยด้านตรงโซนกลางนะครับกว้างขวางมากนะสามารถ พับเก็บได้เหมือนกันนะมี ISOFIX ให้ปะ เหมือนจะมีนะ ไม่แน่ใจว่ามี ISOFIX หรือเปล่าสำหรับตัวนี้น่าจะไม่เจอนะรู้ป่าวว่า ISOFIX คืออะไร อ่ะ ไป search ดูเอาแล้วกันนะว่า ISOFIX คืออะไรนะครับสำหรับรถครอบครัวนะมันจะไม่ต้องมีจริงๆนะลูกค้าสามารถไปติดเพิ่มได้นะครับอือหือ อุ้ย ขอโทษได้ไหมล่ะตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะครับแต่ว่ามีช่องแอร์นะครับเย็นถึงข้างหลังเลยตัวนี้มีให้มาถึงสามจุดด้วยกันนะครับในส่วนของโซนหลังมีให้ปะอ๋อมันมีแค่โซนกลางนะครับแต่ว่าน่าจะทั่วถึงแหละเขาให้มาตั้งสามอันแล้วนะคนเดียวจะเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับลูกค้า เย็นทั่วถึงบ้างนะอ่ะ ก็สนอกสนใจทั้งสองคันนะครับสามารถทักแชทสอบถามได้อ่าบางทีอาจจะไม่ได้จอดอยู่ที่สาขาลิขิตนะลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจอยากดูทักแชทสอบถามหรือใจร้อนโทรหาเบอร์บอสกี้เลยนะฝากไว้ในโพสต์เรียบร้อยเนาะนอกจากสองคันนี้ครับลูกค้าอย่างที่บอกว่าสาขาลิขิตชีวันนะมีรถพรีเมียมเข้ามาใหม่เยอะมากนี่คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะลูกค้าสนอกสนใจมาได้ แปดแสนเก้าพัน ป่ะเป็นตัว Next Gen แล้วนะครับ สองจุดศูนย์ Bi Turbo สวยนะครับลูกค้าอยากได้ผมมีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าที่ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าคันนี้จัดได้เต็มนะครับสวยงามสีดำใครเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับแย่งกันหัวจะแตกอะทุกวันเนี้ย <laughs> แต่ก็ยังยังไม่จบนะครับยังหาเจ้าของอยู่นะสำหรับคันนั้นนะ อืมมีอะไรอีก อ่ะนี่ไงเข้ามาใหม่เดินหาตั้งนานต้องลืมคือแบบรถมันเยอะจำไม่ได้ไงอ่าสำหรับตัว จี แอล ซี นะครับตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับเข้ามาใหม่เรียบร้อยมีแล้วนะสำหรับ Benz Hybrid ช่วงนี้อย่างที่บอกว่ากระแสไม่ได้เยอะพาดพิงหรอกแต่คือแบบคนกำลังนิยมเรื่องในส่วนของการประหยัดน้ำมันถ้ารู้สึกว่ารถไฟฟ้ายังไม่ตอบโจทย์ท่านผมแนะนำพวกที่เป็นไฮบริดจะเป็นไฮบริด เอช อี วี ทั่วไปหรือจะเป็น plug-in ก็ได้นะครับร้านเรามีให้ครบหมดเลยแล้วแต่ท่านจะเลือกนะสองล้านกว่าบาทนะค่างวดเบาๆอยู่ประมาณ สามหมื่นเหรออยากผ่อน สามพัน ก็ได้นะดาวอยู่ประมาณสองล้านจัดอยู่ที่ประมาณสองแสนนะครับค่างวด สามพัน มาเอานะเดี๋ยวกูโดนด่าอีก <laughs> นะจัดได้สบายๆดาวสองล้านนะครับอ่ะคันนี้นะครับ เอ็กซ์ วัน เรามีให้ราคาต่ำล้านแต่คันนี้ซื้อสดเรียบร้อยครับไม่มีอะไรอยากอวดเฉยๆ <laughs> อยากให้ดูไงสีนี้ไม่ค่อยเจอสำหรับสีน้ำตาลนะเพราะว่าลูกค้าอยากได้ เอ็กซ์ วัน ที่ ปีโมเดลสิบแปดขึ้นที่ บี เอส ไอ ยังเหลือและราคา ไม่ถึงล้านนะครับต่ำกว่าล้านอย่างที่บอกว่ามันเข้ามาไวไปไวนะครับใครรีบเห็นรีบจับจองเพราะว่านอกจากถ้าจะอกหักจากสีน้ำตาลแล้วเรามีสีขาวอีกสองคันที่การันตีว่า บี เอส ไอ เหลือๆนะครับลูกค้าอ่ะ เหนื่อยอ่ะ <laughs> เหนื่อยจริงเหมือนต้องแข่งกับเสียงฝนและให้ได้ยินกับตัวเองอ่ะ ขอขอฟังนี้ใช่ไหมอ่ะแอดมินขอก็จัดให้นะ สำหรับตัวนี้น่าจะเป็น Vios หรือ Yaris Ativ ว่ามันน่าเหมือนกัน Vios แหละน่าจะเป็น Vios ตัวใหม่ไม่ก็ Yaris Ativ ขอดูแป๊บขอดูแป๊บ อ่ะ Ativ คู่ Ativ คู่ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวสปอร์ตพรีเมียมสปอร์ตพรีเมียมตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัว Mid ถ้าจำไม่ผิดนะเออมันจะมีทั้งสองคันคือดูจากสปอยเลอร์หลังแค่นั้นเองคือคือจะจำไม่ได้เพราะกระจังหน้ามันเหมือนกันไงตัวเนี้ยตัวสปอร์ตพรีเมียมเพราะว่ามันมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับสำหรับตัวนี้อีกตัวไม่มีไฟตัดหมอกให้นะตัวธรรมดาอ่ะซิตี้เราก็มีให้นะครับสีเทาแบบนี้เลยเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับน่าจะเป็น ตัว S ไม่ก็ตัว L นะอืมใช่สวยงามมีทั้งสองคันคันนี้ก็สี่แสนกว่าบาทแต่ว่าราคาจะลงแล้วลูกค้าช่วงเนี้ย อ่ ทางร้านกำลังจะปรับราคานะครับสำหรับพวก Vios Yaris หรือว่าจะเป็น City นะครับช่วงนี้กำลังจัดโปรโมชั่นปรับราคาลงให้กับลูกค้าฮะ อะไรนะ
พวกอีโคคาร์
ใช่พวกตระกูล Eco Car นะครับหรือว่าเป็นเก๋งที่มันไม่ใช่ปีแบบสองพันยี่สิบขึ้นอ่ะเรากำลังปรับราคาลงให้นะครับบอกเลยว่าเราติดตามชมเลยตอนเนี้ยปรับราคาลงหมดเลยแทบจะทุกตัวนู่นยาริสยาริสนะครับยาริส เอ ที Honda Vios นะ สีเทาไม่ว่าจะเป็นตัว J ตัวมิด ก็คือแทบจะปรับลงเยอะเหมือนกันสำหรับเก๋งอีโคคาร์นะลูกค้าติดตามเพจไว้ดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสเนาะ มีอะไรอีกอ่ะ พูดถึงเจ็ดที่นั่งนะครับ Xpander นะครับตัวนี้ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ห้าแสน ต้นๆเป็นตัว จี ที นะครับตัวท็อปมีไฟตัดหมอกมาให้นะสีขาวแบบนี้จะเต็มฟรีดาวได้นะครับลูกค้ามีไม่ให้มีมาไม่เยอะนะ อ่ะใกล้จะถึงโซนเนี้ยมันปิดละ เอฟ เค ไม่ให้ไปจบที่ เอฟ เค นะอ่ะ สำหรับสายซิ่งนะก่อนจากลากันไปนะมีให้ครบสำหรับแจ๊สตัวนี้แต่ไม่ใช่ จี เค นะครับตัวนี้โมเดล สองพันยี่สิบ นะครับ สี่แสนกว่าบาทมั้งน่าจะลดแล้วแหละผมขายได้สี่แสนกว่าบาทเพราะมันตั้งอยู่ห้า ห้าแสนกว่าตอนนี้น่าจะเหลือสี่กว่าแล้วลูกค้าสนอกสนใจเข้ามาดูได้สำหรับแจ๊สตัวนี้นะครับอ่ะ ตระกูล City พันโบนะครับมีให้ครบหมดเลยทั้งตัว อาร์ เอส ตัว เอส วี และตัว S Plus มีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะตอนนี้ มี อาร์ เอส ตัวเดียวที่เป็นสีขาวนะครับส่วน เอส วี กับ S Plus เป็นสีเทาแลมโบสนอกสนใจเข้ามาดูได้อยากเอาไปจูนที่อู่ไหนบอกเลยว่าร้านเรามีให้ครบนะตัว เอช อาร์ วี นะครับ อี แอล Sunroof มีให้ ห้าแสน กว่าบาทนะครับลูกค้าสนอกสนใจเข้ามาดูได้ตัวนี้น่าจะเหลือคันเดียวแล้วมั้ง เอช อาร์ วี สีดำอ่ะเพราะพี่หญิงขายไปแล้วเนาะพี่ขายไปแล้วคันนึงน่าจะเหลืออยู่ประมาณนี้คันนึงสำหรับ เอช อาร์ วี นะราคาไม่ตกลูกค้าซื้อไปคุ้มแน่นอนนะเนี่ยทีมงานรอดู ครบนะ วันนี้เหนื่อยทั้งวันนะทีมงานนะนั่งรอเก็บกุญแจนะอ่ะ เอ็ม จี นะครับ แซด เอส มีมาให้เราไปแบบไวๆนะครับรถครอบครัวเซียนต้า ห้าแสน กว่าบาทนะเป็นประตูไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะสำหรับด้าน โซนกลางนะครับ โมบิลิโอปะ หรือ บี อาร์ วี นี่ บี อาร์ วี ปะ นะครับ อันนี้ โมบิลิโอหรือ บี อาร์ วี บี อาร์ วี ใช่ไหมโมบิลิโอดิใช่ไหม บี อาร์ วี มันอีกหน้าหนึ่งนะครับมีให้เหมือนกันเจที่นั่ง อ่า อเวนซ่านะเจที่นั่งผมจะคิดชื่อออกมันเบอร์นะอ่ะ คันสุดท้ายไหนๆมันก็จอดปิดทางแล้วนะครับลูกค้า หาเนื้อคู่อยู่สำหรับ Civic เอฟ เค นะครับตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบนะยังไม่ใช่เทอร์โบ อาร์ เอส นะครับเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับ ไม่มีชุดแต่ง เออก็เป็นตัวเทอร์โบแหละธรรมดานะครับเป็นโมเดล ที่สวยงามนะราคาเท่าไหร่วะ หกแสนกว่าบาทเจ็ดแสน
เจ็ดเอ้ย
เจ็ด
เจ็ดกว่า
อ่าเจ็ดกว่าๆนะ เอฟ เค อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีผลิตและหายากนะครับตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบนะครับผม สีขาวสวยๆงามๆแบบนี้เลยจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ลูกค้าสนอกสนใจมาดูนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แหละสำหรับร้านเรานะครับวันนี้พอหอมปากหอมคอเนาะวันนี้ฝนตกด้วยอาจจะไล่ช้าไปนิดนึงนะครับก็ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเซลต้าขอลาไปก่อนนะแล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ